ปลาอิหยังนี่แม่ค่ะ ปลาในจ้าพี่น้องปลาในจ้าขายโลละจักบาท
50 บาท
ปลาในไม่สดๆเด้อจ้าพี่น้องเพิ่นขายโลละ50 บาทจ้ามื้อนี้สาวสอนพาพี่น้องรออยู่ตลาดนัดเช้าอำเภอบัวใหญ่เด้อจ้าพี่น้อง ไก่บ้านก็มีปลานิ่นก็มีจ้าเฮ็ดเป็นถุงแล้วถุงละ80 บาท มื้อนี้อยู่กับบรรยากาศตลาดนัดเช้าของไอ อำเภอบัวใหญ่จ้าพี่น้องจังหวัดนครราชสีมาเนาะบรรยากาศยามมื้อเช้าสาวสอนพาเลาะหัวตะมาฮอดมาถึงจ้าพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปนำกันเลย อุ้ยของสุ่มแขว มะขอ มะขอเป็นคนแก้วเนาะมะขอทางพูนอายแล้วสิขายเห็ดเฟียง เห็ดเฟียงเห็ดเฟียงถุงจักบาทอ้าย
50 บาทครับตรงๆ
เห็ดเฟียงกะเห็ดฟางล่ะจ้าพี่น้องเพิ่นเก็บมาใหม่ๆเนาะถุงละ50 บาทอ้ายแล้วมาใหม่ๆเลย ทางพุ่นก็สิเป็นปลา จ้า ทางนี้ก็สิเป็นจะปลาจ้าพี่น้องเบิ่งปลามีแต่ตัวใหญ่ๆไข่เต็มท้องตัวละ120
ไข่เต็มท้องครับ
บาทจ้าพี่น้องเอาไปหนึ่งเนาะ เอาไปหนึ่งทางพุ่นสิเป็นถั่ว ถั่วฝักยาวเลยเราคืองามแท้มื้อนี้อันนี้ก็แม่ นี่ล่ะสิมาเสือนี่ล่ะกระท้อนขายจังไหนมักต้องน่ะ มากต้อง50 บาทโลนึงน่ะ20 บาทได้บ่
โอ้โห
โลนึงแม่เราขาย50 บาทเด้อจ้าพี่น้อง
มันรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่กว่านี้ 60
มันเป็นกระท้อนฝายแม่นบ่แม่
ใช่ใช่
จ้ามันเป็นหมากกระท้อนฝายเด้อจ้าพี่น้องเอาจักเครื่องโลได้บ่แม่รถเอาจัก30 บาทได้บ่ เอาไปกินบักสมจ้าพี่น้องสาวสอนพระรอหันซื้อไปหลายกินบ่หมดแม่เบิ่งแน่หน่วยใหญ่ใหญ่จ้าพี่น้องสาวสอนพระรอซื้อน้ำแม่เราจัก30 บาทพ่อเนาะเลือกเอาหน่วยตึงๆจักหน่วยเนี่ยเป็นตาแซ่บๆนี่ล่ะไปค้นแก้วจ้า เบิ่ง30 บาทได้จักหน่วยโอ้ได้สองหน่วยหน่วยบักใหญ่เด้แต่ว่าหน่วยใหญ่ใหญ่พุ่นจ้าพี่น้องเห็นแล้วส้มแขวแห้งหลาย ตลาดนัดเช้าอำเภอบัวใหญ่เฮานี่สิมีทุกวันที่6กับวันที่23ของทุกเดือนเด้อจ้าพี่น้องเป็นของทีมงานป๋าฉลองชัยกับเสี่ยมือมิวสิกผู้ใจดีคือเก่าจ้าบรรยากาศยามมื้อเช้าแม่ค้ากำลังคึกคักคึกคืนพุ่นคนกำลังเริ่มออกมาจับจ่ายซื้อของแล้วจ้าบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะ พุ่นคนกำลังลังเข้ามาแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้แม่ขายดีๆแล้วแม่ เลาะไปเลยมื้อนี้ ผักสาวสอนพาพี่น้องรออยู่โซนพวกไอ้กับข้าวพวกผักต่างๆนะจ้าพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นผักขั้นจองเป็นหัวไชเท้าผักปัง หมากกระเจี๊ยบก็มีนี่หมากกระเจี๊ยบ อันนั้นเป็นหมากมะระขี้นกนะเบื่อเล่าหมากมะระขี้นก อันนี้ก็สิเป็นหนังงัว หนังงัว ไอ้ตลาดห้าลังมองเพิ่นจะบ่มีกับข้าวจะบ่มีผักขายเด้อจ้าพี่น้องห้าลังมองเนาะแต่ว่าตลาดนี้เป็นตลาดที่กับข้าวก็หลายแนวกินก็หลายผักก็หลายคือกันจ้าพี่น้องพุ่นของแท้ มื้อนี้แม่พ่อได้ผักได้บักเขือมีบักเขือหมากแข้งหมากพริกมื้อนี้เป็นจังไดแม่พ่อได้ขายบ่มื้อนี้ มื้อนี้พ่อได้ขายอยู่เนาะแม่พ่อเราสิขายหมากพริกหมากเขือหมากแตงได้จ้าพี่น้องแต่ว่าให้หลายหลายจะเอากำไรมาแต่ใส่ดอก <laughs> ให้กายโพดให้พ่อพวกนี้มีแต่ถุงใหญ่ๆจ้าพี่น้องแล้วสิไปขายกับทีมงานของปลาฉลองชัยกับเสี่ยหมื่นมิวสิกผู้ใจดีนะจ้าพี่น้องแม่เราจะขายไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจ้า ฝั่งนี้ก็กุ้งสดกุ้งสดขายดีเหมือนเดิมจ้าพี่น้องกุ้งสดปลาหมึกสด อันนี้กุ้งสดปลาหมึกสดจ้า คนกำลังเริ่มเข้ามาแล้วจ้าพี่น้องพุ่นคนกำลังเริ่มเข้ามาแล้ว ออกป้องไหนเนาะนี่เนาะ เลาะไปน้ำกันก่อนนะจ้าเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ดีดีจ้าพี่น้องบ่ฮ้อนแดดเด้อบ่มีแดดจ้าบรรยากาศดีแห้งลมเย็นสวยๆอยู่จ้า ลมเย็นดีค่ะ ข้าวกำ ข้าวเหนียวดำ โอ้ยคนหลายแห้งจ้าพี่น้องตลาดนัดเช้าอำเภอบัวใหญ่นี่ แม่ได้หยังมาขายแม่มื้อนี้น่ะถั่วต้มถั่วต้มเอาให้แน่นี่ถั่วต้มนี่ขายจังไดจ้า
แก้วละ10 บาท
เอาสองแก้วเด้อแม่ สาวสอนพ่อเราซื้อถั่วต้มกันจ้าพี่น้องเบิ่งแก้วละ10 บาทถ้วยน้อยๆถ้วยละ10 บาท
ตัวน้อยๆโลละ 50แถมพร้อม
นั่นแม่ตื้มให้พร้อม แม่ตื้มให้พร้อมจ้าขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อมื้อนี้ขายดีๆเด้อแม่เราสิมาขายพวก ของบ้านๆเฮาได้จ้าพี่น้องของบ้านๆของที่เราหามาได้หั่นล่ะปลูกเองมาขายเองเลย
เองขาย
อู้ร้านนี้คือหอมห่วยๆแท้ เพิ่นขายหยังนี่เพิ่นขายน้ำพริกจ้าพี่น้องมีสุอย่างเลยเป็นตาแซ่บแท้แมงดาก็มีปลาย่างก็มีแมงดาก็มีจ้าพี่น้องพริกเผาตาแดงมีหมดมึงนี่ อู้เป็นตาแซ่บ หอมห่วยๆอยู่
ได้ชิมได้จ้า
คนก็เริ่มลังออกมาแล้วจ้าพี่น้อง ตลาดนี้เพิ่นใจ เริ่มขายตั้งแต่6 โมงขึ้นไปเด้อจ้าพี่น้องจนว่าฮอดบ่ายโมงเกือบจะบ่าย2 โมงเด้อจ้าตลาดนี้เพราะว่าเป็นตลาดที่ใหญ่แล้วก็ยาวแฮงจ้าพี่น้องเฮาย่าง กับบ่หมดดอกย่างกับบ่หวีดดอกเพราะว่ามันสิปวดขาก่อนบ่มีหยังดอก <laughs> เพราะว่าเพิ่นเป็นตลาดที่ใหญ่แฮง ทางนี้ก็สิเป็นร้านหอมกระเทียมจ้า อันนี้ก็เป็นร้าน ขายเองปลูกเองจ้าพี่น้อง
ขายเองค่ะ
ดอกกระเจียวหมากแข้งเป็นจุ่มเป็นพวงอยู่เอ้ยแล้วสิมาปลูกแนวบานๆมาขายเองได้อจ้าพี่น้องพุ่นทางพุ่นสิเป็นหมากกระดิ่งหรือว่าหมากง้องิ้วหมากทั่วบักพริกมีหมดเลย อุ้ยเบิ่งคนดูจ้าพี่น้องบัดนี้ คนกำลังลงมาจากสถานีรถไฟเบิ่งเนี่ยวืนๆอยู่คนกำลังลังลงมาเนาะเขามาจับจ่ายซื้อของ พูดน่ะ เอ้ยคนแหม หลายแห้งแท้ สะออนคนจ้าพี่น้องคนหลายคักหลายเนี่ยมื้อนี้เนาะ บางนัดคนก็หน่อยเด้อจ้าพี่น้องตลาดนัดเช้าบัวใหญ่นี่แต่ว่าบางนัดคนก็หลายแห้งจ้า แผงทางนี้เขาเจ้าสิเป็น พวกขายเอาเจาะแอะแจะจ้าพี่น้องบ่ว่าสิเป็นไข่บ่ว่าสิเป็นแหนม ไอ้มันแก้วหมากถั่วดินจ้าพี่น้องเป็นขายแนวอยากแนวกินจ้าเป็นแผงที่ขายพวกแนวอยากแนวกิน โอ้ยมื้อนี้บรรยากาศเป็นใจแห้งจ้าพี่น้อง ซะแม่นไอ้โฮมดีซะแม่นเย็นดีแห้งจ้าเย็นดีแห้งบัดนี้แดดก็บ่ฮ้อนพร้อม คนก็ออกมาจับจ่ายซื้อของดีจ้าพี่น้องค่ะมันบ่อากาศมันดีเนาะ อันแดดฮ้อนๆคนก็บ่ย่างร้านนี้แล้วขายลูกชิ้นจ้าพี่น้องลูกชิ้นมีทุกอย่างเลย ลูกชิ้นแม่เราว่ามีให้ชิมพร้อมนี่ของแท้ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพดต้มแซ่บใหม่ๆสดๆเลยอ้ายเราพูดน่ะ เนี่ยหม่องนึงเนี่ย ป้า ตัวละ110 บาทแม่มื้อนี้คือตัวใหญ่แท้มื้อนี้ปลา ตะเพียนแม่นบ่เพิ่นเอิ้น ปลาหยังก่อ
นี่คือปลาตะเพียนครับ
ปลาตะเพียนเนาะเพิ่นเอิ้น <laughs> ปลาตะเพียนนี่เพิ่นมาขายในอีสานบ้านเฮาเด้อจ้าแผงนี่เบิ่งง่ายๆดอกบ่ว่าสิเป็นปลาโลดก็มีปลาโลดมื้อนี้ขายดีบ่ล่ะ มื้อนี้ขายดีๆเด้อมื้อนี้
ผมขายดีครับผม
ไข่เต่า เนี่ยฟังนี่แม่แล้วก็ ปลาขาว แม่ก็แล้วก็มาขายปลาคือกันจ้าพี่น้องขายน้ำบ่ทัน แม่ได้ปลาหยังมาเนี่ยมื้อเนี่ย
โอ้ยมีแต่ปลาขาวสวย
ปลาขาวสอยเนาะมื้อนี้เนาะแม่แล้วได้แต่ปลาขาวสอยมาได้จ้าพี่น้องนี่มื้อนี้ขายโลละจักบาทแม่
จ้า
60 บาทเลือกได้เนาะคั่วให้แล้วคั่วเกล็ดให้พร้อมคั่วใส่คั่วขี้ออกพร้อมจ้าพี่น้องมื้อนี้โลละ60 บาท อันนี้ปลาหยังกันนี่แม่เพิ่นเอิ้น
ปลากระจกปลาข้าวของ
ปลาจบปลาขาบของจ้าพี่น้องเหมือนหลายโลไปแม่มื้อนี้เหมือนหลายโลไป
เป็น100 โลแล้ว
100 โลแล้วป้า <laughs> ขายข้าวเดียวหมด100 โลปลาขาวสอยท่านี่พ่อ4 โมงเลยจ้าพี่น้องช่วงนี้หัวแต่3 โมงหนึ่งเด้3 โมงหนึ่งพุ่น FC เพิ่น FC แม่เพิ่นกำลังหุ่มซื้อปลาขาวสอยเอาไปปิ้งเอาไปตากแดดก็ได้นะจ้าเนาะมื้อนี้แม่ขายดีๆนะแม่เด้อ เพิ่นสิเอาไปไว้ทาตากแดดจ้าพี่น้อง จ้าคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะด้วยจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่คลิปหน้าสิได้มีคลิปใหม่ๆให้เบิ่งเนาะแต่ว่าคลิปนี้สาวสอนพาเลาะก็ขอบุญขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมรับเบิ่งรับชมให้ช่องสาวสอนพาเลาะอยู่ตลอดนะจ้าพี่น้องพูดมาเนี่ยเพิ่นกำ ลังดังวุ่นๆไหลลงมาคือน้ำนี่แหละจ้าพี่น้อง อุ้ยสะออนเนาะ
กันไว้ดีกว่าแก้ แก้แล้วจะแก้ไม่ไหว